นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมุนาวัตติโรโกติติ ขอเจริญสุข แก่บรรดา ญาติโยมที่ ได้มาทำบุญ ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ เพราะวันสงกรานต์นี้เป็นประเพณีของคนโบราณ เขาเรียกว่าปีใหม่ นี้ปีใหม่ของคนโบราณเนี่ยทำเป็นกฤษณาธรรมเอาไว้ ให้ลูกหลานได้มีความคิด เพราะว่าช่วง สงกรานต์เนี่ย ดวงอาทิตย์เขาจะโคจร มาใกล้เมืองมนุษย์ และอากาศจะร้อนมาก อันนี้ประเพณี กษัตริย์ไทยเราเนี่ย เขาจะดูโหราศาสตร์ให้หยุดวันสงกรานต์ นี้วันสงกรานต์มีความหมายยังไง ให้หยุดเพราะอากาศมันร้อน เราให้เอาน้ำเนี่ยมาอาบ ขอขมาโทษจากพ่อแม่ เราสังเกตช่วงสงกรานต์นี้จะกลับบ้านกัน พอกลับบ้านแล้วเนี่ย ลูกหลานก็จะซื้อเสื้อผ้า แล้วเอา น้ำมาอาบขอขมาโทษจากพ่อแม่ ด้วยกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม ลูกก็กราบเท้าขอขมาโทษ อันนี้ลูกบางคนเนี่ย ไปอยู่ต่างจังหวัด นานๆก็มีครั้งหนึ่ง หรือปีสองปีหรือบางคนไปอยู่ต่างประเทศก็ ปีครั้งสองครั้ง นี้ความหมายเมื่อพ่อแม่ไม่อยู่ล่ะ เมื่อพ่อแม่ไม่อยู่เนี่ย จะเอากระดูก เอาอัฐิหรือเอาชื่อมาบังสกุล นี้ในแง่ของธรรมะเนี่ย พระเจ้าตรัสไปตอนหนึ่งว่า เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศไปให้ นี่ถ้าเรามองในแง่ทั้งสองอย่างเนี่ย ช่วงพ่อแม่มีชีวิตอยู่เนี่ย เราอาบน้ำขอขมาโทษ เนี่ยกราบเท้าพ่อแม่ขอขมาโทษด้วยกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม ที่โลกสบประมาทพลาดพลั้งด้วยกายด้วยวาจา นี่เราสังเกตตนเองสิ ตนเองเนี่ยอยู่กับพ่อแม่ ตอนเป็นเด็กดื่มนมแม่ เวลาขัดใจเนี่ย เราเอามือตีแม่บ้างหยิกแม่บ้างกัดนมแม่บ้าง สิ่งที่เราทำไปนั่นแหละ ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่พอใจ แต่แม่ก็ไม่ถือโทษ ไม่ถือโกรธ แต่มันเป็นกรรมกับตนเอง ทีนี้ถ้าลูกคนไหน ตากน้ำเอาเสื้อผ้ามาให้พ่อแม่ พ่อแม่จะชื่นใจ ชื่นใจโอ้แม่บางคนเนี่ยนั่งน้ำตาไหล พอลูกมากราบเท้านั่งนึกถึงโอ้ ลูกยังไม่ลืมบุญคุณ หรือยามพ่อแม่แก่เฒ่าชราเนี่ยดูแลแม่ ดูแลพ่อคำว่าดูแลเนี่ย หาข้าวหาน้ำหาของกินของใช้ หาเสื้อผ้า หาที่อยู่อาศัยยามเจ็บไข้ ก็ดูแล เนี่ยเป็นบุญทุกวันในแง่ของธรรมะเนี่ยเป็นกุศล เป็นกุศลทุกวันและเป็นมงคลทุกวัน ถ้าลูกคนไหนอยากจะได้มงคลไม่ต้องไปเอาสายสิญจน์หรอก ดูแลพ่อแม่นั่นแหละ หาข้าวหาน้ำ ทำความสะอาดห้องส้วมที่อยู่อาศัยนั่นเป็นกุศล เป็นมงคลทุกวันเลย บรมโพธิสัตว์พุทธเจ้าเรา เกิดมาแต่ละชาติละชาติเนี่ย ท่านจะเลี้ยงดูพ่อแม่มาตลอด แต่อานิสงส์ แม้นเลี้ยงพ่อแม่เนี่ยแม้แต่พิษก็ไม่สามารถจะทำลายชีวิตได้ บรมโพธิสัตว์เราเกิด เป็นสุวรรณสาม พ่อแม่ตาบอด โลกนี่หาเผือกหามันหาผลไม้เลี้ยงพ่อแม่ทุกวันเลย ด้วยความเมตตาธรรม สุวรรณสามเนี่ย ไปหาผลหมากรากไม้ ในดงในป่า สิงสาราสัตว์เก้งกวาง สัตว์กระรอกกระแตสิงสาราสัตว์ ก็วิ่งตามสุวรรณสามไป สมัยนั้น มีพระราชาล่าเมือง ปกครองเมืองแล้วก็ล่าสัตว์ พอล่าสัตว์พอเดินเข้ามาในป่าเห็น สุวรรณสามเดินแล้วก็มีสิงสาราสัตว์เดินตามไป พระราชาคิดว่าเป็นเทวดา สงสัยไม่ใช่มนุษย์แล้วคงเป็นเทวดา เรา มาในป่า แค่สัตว์เห็นเท่านั้นเองสัตว์วิ่งหนีเลย พระราชาเลยตัดสินใจกงธนู พอกงธนูก็ยิงเลย พอยิงไปแล้วถูกสุวรรณสาม สุวรรณสามด้วยอำนาจ พิษลูกศรเนี่ย สุวรรณขะประคองหม้อน้ำ ประคองหม้อน้ำแล้วก็เอาวางลง เลยประกาศว่า ใครยิงเราหนอ ยิงแล้วต้องการอะไร พอกษัตริย์ ได้ยินอย่างนั้นก็เข้ามา พอเข้ามาสุวรรณสามก็เลยบอกว่า ขอฝาก พ่อแม่ไปด้วย ข้าพเจ้าคงจะทนพิษลูกศรไม่ได้ สุวรรณสามก็ฟุบลงเลย พระราชาก็ต้องเอาน้ำเนี่ยไปอาสม ของพ่อแม่สุวรรณสาม พระราชาขณะที่เดินไปอาสมเท่านั้นเอง พ่อแม่พอได้ยินเท้าเดินเนี่ย เอ๊ะนี่ไม่ใช่ลูกชายเรา ก็เลยถามว่าใคร เสียงใครเดินมา พระราชาก็เลยประกาศว่าข้าพเจ้าเป็น ราชาปกครองในเมืองนี้ ข้าพเจ้าได้ยิงลูกชาย ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ลูกชายท่านฝากไว้ให้ ดูแลพ่อแม่ พ่อแม่สุวรรณสามพอได้ยินกันนะก็ปลงสังเวช ขอให้พระราชาพา ตนเองมาหาลูก นี่ฝ่ายพ่อเนี่ยฝ่ายแม่ ความเป็นพ่อแม่เนี่ยรักลูกมาก พอมาถึงแม่อธิษฐานเลย อธิษฐานบุญกุศลที่โลก ได้เลี้ยงดูแลแม่ ดูแลพ่อ หาผลหมากรากไม้และลูกก็ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีเมตตาธรรม อำนาจบุญบารมีเนี่ยขออย่าทำลายชีวิตโลก พิษลูกศรที่มีเนี่ยอย่าไปทำลายชีวิต พอแม่อธิษฐานเท่านั้นเอง สุวรรณสามพลิกไปทางซ้ายแล้ว เดี๋ยวพ่ออธิษฐานอีกแล้ว พ่ออธิษฐานว่าโลกที่เลี้ยงพ่อแม่มาตลอด แล้วก็มีเมตตาธรรม ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด้วยอำนาจบารมีธรรมเนี่ยขออย่าทำลายชีวิตโลก สุวรรณสามก็พลิกอีกแล้วพลิกไปทางขวา เทวดาที่สิงสถิตอยู่ในเขตนั้น ที่เคยเป็นญาติ อธิษฐาน เทวดาอธิษฐาน สุวรรณสามก็ลุกขึ้นมานั่ง นี่เรามาเปรียบเทียบเป็นอุทาหรณ์ว่า อานิสงส์เลี้ยงพ่อแม่เนี่ย แม้แต่พิษที่จะทำลายชีวิตก็ทำไม่ได้ นี่บรมโพธิสัตว์เราสร้างบารมี นั้นเราเป็นชาวพุทธเนี่ย ความหมายของ วันสงกรานต์เนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้ง คนโบราณให้คติเอาไว้ แต่ทุกวันนี้เราสังเกตดูนะ คนเรานี่เหินห่าง ความกตัญญูเนี่ยมาก รายชื่อก็ดีกระดูกก็ดีน้อยลงไป แล้วก็พาลูกหลานไปไหนอ่ะ พาลูกหลานไปเที่ยว ชายทะเลบ้างต่างจังหวัดสนุกสนานไป แต่ลืมบุญคุณ คุณที่มีคุณแต่ตนเองเนี่ยลืมไป ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องตระหนักเอาไว้ว่า เรามีลูกหลานช่วงสงกรานต์เนี่ย เราให้ลูกหลานได้กราบพ่อกราบแม่ขอขมาโทษ นี่โดยมากคนเรา ไปขอขมาโทษวันสุดท้าย วันสุดท้ายไงพ่อแม่จะหมดลม นี่เราสังเกตดูพ่อแม่เนี่ย ก่อนจะหมดลม เอาซองดอกไม้ธูปเทียนใส่มือ ลูกมาไม่ครบแม่ก็ไม่ไป พ่อก็ไม่ไป นิ่งอยู่กันเนี่ย เวลาลูกมาครบแล้วเนี่ย พ่อแม่บางคนรู้ว่าครบไปแล้ว อะไรจะมาห่วงอย่างพ่อแม่ไม่มี ฉะนั้นน้ำใจแม่พ่อเนี่ย พุทธเจ้ากล่าวว่ายังไง เป็นน้ำใจพระอรหันต์ของโลก เป็นน้ำใจพระพรหมของโลก เป็นน้ำใจของเทวดาของโลก คำว่าอรหันต์เขาเปรียบเทียบว่า พระอรหันต์เนี่ย ท่านจะส่งจิตพิจารณาดูว่าคนไหนควรสงเคราะห์ ให้ได้สร้างบุญ นี่ท่านจะส่งใจพิจารณาทุกวันเลย เขาเปรียบเทียบว่า ความเป็นพ่อแม่เนี่ยลูกอยู่ที่ไหนล่ะ บางครั้งพ่อแม่ก็ไม่เคยไปต่างจังหวัดก็ไม่เคยไปต่างประเทศก็ไม่เคยไป แต่ส่งใจถึงลูกทุกวัน ลูกคนโตลูกคนกลางลูกคนเล็ก แม้แต่นอนก็นอนคิดถึงลูก ถึงลูกจะมีครอบครัวแล้ว แต่น้ำใจของพ่อแม่ยังนึกถึงตลอด นี่เขาเปรียบเทียบว่า น้ำใจของแม่เนี่ยเป็นพระอรหันต์ของโลก เป็นพระพรหมของโลก เป็นพระพรหมของโลกก็หมายความว่ามีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตาแล้วก็มีอุเบกขา คำว่าเมตตาก็หมายความว่า เราสังเกตเห็นไหม โลกบางคนเนี่ยเกเรมากเลย จะเกเรขนาดไหน แต่ แม่ยังรักลูกเสมอ อย่าดื้อก็ตามเกเรก็ตามว่ายากสอนยากก็ตามเนี่ยความเป็นพ่อแม่เนี่ยยังรักอยู่เสมอ เราสังเกตบางคนได้ลูก พิกลพิการ พ่อแม่ได้ลูกพิการ ทางสมองบ้าง ได้ลูกพิการทางแขนบ้างทางขาบ้าง นี่ความเป็นพ่อแม่ก็ยังรักอยู่งั้นเอง นี่ความเมตตา กรุณาสงสาร สงสารเราสังเกตเนี่ย สังเกตที่ลูกเนี่ยโดนพ่อแม่ตีเนี่ยสังเกตเนี่ย เมื่อลูกดื้อพ่อแม่พ่อแม่เลยตี พอตีไปงั้น นึกสงสารแต่แล้ว โอ้ไม่ควรตีไปเลย นึกสงสารเนี่ยนี่ความกรุณา ความกรุณาที่ตีไป เพราะอยากให้ได้ดี แต่อำนาจบางคนตีด้วยโทสะ ถ้าตีด้วยโทสะนี่จะอารมณ์จะรุนแรง มันจะเป็นกรรม เพราะฉะนั้นเราตีสั่งสอนเนี่ย เราต้อง ตีด้วยเตือนสติ โลกนี่ต้องให้มีความ กลัวสักคนใดคนหนึ่ง ไม่กลัวพ่อก็ให้กลัวแม่ หรือไม่ให้กลัวพ่อแม่ก็ให้กลัวญาติ ถ้าไม่งั้นมันจะดื้อ ความดื้อนี่เป็นอารมณ์อนุสัย ของมนุษย์เรา แต่เขาไม่รู้ตัว เพราะอนุสัยเนี่ยเขาเรียกว่าทิฏฐานุสัย อนุสัยคือตามนอนเรื่องอย่าเกิดภพใดเช่น ชาติใดก็ตามอนุสัยจะตามตลอดเลย เราสังเกตทำไมที่เราได้ลูกสาวดื้อ เราลูกชายดื้อ เพราะเขาไม่รู้ตัว แต่ในแง่คำสอนพุทธเจ้าวางไปแล้ว มันเป็นอนุสัยของสัตว์โลก ที่เกิดมาชาติหนึ่งไม่ได้ขูดเกลาเลย งั้นมนุษย์คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยบุญกุศลไม่ได้สร้าง อนุสัยนี้ก็จะรุนแรง ทิฏฐิมานะนี่ก็จะรุนแรง นั้นเราสังเกตดู สมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย พระโมคคัลลานะเนี่ย เที่ยวไปชมเมืองสวรรค์และเอามาเทศโปรดประชาชน อันนี้ประชาชนก็เลื่อมใสมาก มีคนหนึ่ง พระโมคคัลลานะเนี่ยท่องเที่ยวบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เห็น พวกเทพธิดาอยู่ในวิมานเหลืองสวยงามมาก ประดับประกายวบแวบไปทั่ว วิมานหมดเลย พระโมคคัลลานะเข้าไปทูล ถาม เทวดา ที่ชั้นดาวดึงส์ว่า ตอนที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่สร้างบุญอะไร เทวดาก็เลยกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีศรัทธาเลื่อมใส พระสมณโคดม เลยสร้าง กุฏิที่พักอาศัย ศาลา ที่พัก มีห้องสี่ห้อง ได้รับความสะดวก ที่ผู้บำเพ็ญสมณธรรม ข้า ได้ละสังขารจากเป็นมนุษย์แล้ว ข้าจึงได้วิมานสวยงามขนาดนี้ อันนี้โมคคัลลานะก็ท่องเที่ยวไปอีก พอท่องเที่ยวไป ไปถาม เทวดา เทวดาไม่กล้าบอก ที่ไม่กล้าบอกเพราะทำบุญไม่มาก เทวดาบางคนว่า ตอนเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้า ได้ทำบุญ อ้อยลำหนึ่ง และผลไม้ และวิมาน ที่เหลืองอลามเนี่ย ข้าพเจ้าทำด้วยศรัทธาบางคนก็ทำลิ้นจี่บ้าง โลกสองโลกบ้าง และอีกคนหนึ่ง บอกว่า ข้าพเจ้า มีสัจจะ พูดจาตรงไปตรงมา และอีกคนหนึ่งบอกว่าข้าพเจ้า ระงับความโกรธ ไม่แสดงความโกรธออก ข้าพเจ้าจึงมีวิมานขนาดนี้ นี่บางเทวดาบอก ข้าพเจ้า ระงับความหลง ที่อยู่ในจิตใจข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงมาเกิดในวิมานนี้ ในโมคคัลลานะก็ เมื่อกลับจาก เที่ยวชมเทวโลก ก็มาเทศโปรดให้ประชาชนได้ฟัง ประชาชนก็เลื่อมใสมากขึ้น นี่เรามาเปรียบเทียบเป็นอุทาหรณ์ว่า บุญกุศลที่เราทำเนี่ย เป็นที่พึ่ง ทางใจของเรา ที่เป็นที่พึ่งคือหมายความว่า สะสมเอาไว้ในใจ แต่รูปกายเนี่ยถูกเผา ก็ญาติเราเนี่ยเผาโลกเผาพ่อแม่ ญาติเผาพ่อแม่ แต่มโนธรรม คือใจเราเนี่ย ได้สะสมบุญเอาไว้บุญนี้ก็พาเป็นลอยเกิดแล้ว ลอยเกิด อันนี้ถ้าเราห่วงลูกหลานนะ ความเป็นพ่อแม่เนี่ยห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติ จิตมันก็พะวงอย่างเงี้ยจิตไปไม่ดี โดยมากจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะอะไรเพราะห่วง ฉะนั้นพระเจ้าจึงให้ศึกษาธรรมะเอาไว้ ว่ามนุษย์คนเราเนี่ยแม้แต่ร่างกายก็เอาไปไม่ได้ เสื้อผ้าก็ไปไม่ได้สมบัติที่เราขนขวายหาเนี่ย ติดไปไม่ได้เลย บุญกุศลเท่านั้นเองติดใจ และบุญกุศลก็พา ไปเสวยบุญ ไปเสวยบุญเป็นเทวโลก ไปเสวยบุญเทพรหมโลก ถ้าคนไหน โขดเกลาอนุสัย ที่มันมีอยู่ในใจของเราเนี่ย ให้เบาบางไป ให้ลดละทิฏฐิมนะ โลภโกรธหลงสามตัวนี้ให้เบาบาง เนี่ยจิตเราจะได้เข้ากระแสพระอริยะ คือหมายความว่าเราไม่ไปอบายภูมิ ไปเบื้องบนอย่างเดียว มีกระแสโลกุตรธรรมเป็นที่พึ่ง ฉะนั้นประเพณีวันสงกรานต์เนี่ยมีความหมาย ขอให้เราชาวพุทธได้น้อมพินิจพิจารณาไว้ เรามีพ่อเรามีแม่ เนี่ยเราก็สร้างบุญไป ฉะนั้นที่อาตมาได้ชี้แจงธรรมะมาก็พอสมควรในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีคุณพระรัตนตรัยบุญกุศล ที่ญาติโยมมีเจตนาเป็นกุศลถวายอาหารหวานข้าว มีเจตนาเป็นกุศลสมาทานเบญจศีล จะเป็นศีลห้าศีลแปดมีเจตนาเป็นกุศลอยาก ได้ยินได้ฟังหลักธรรมะคำสอน กุศลทั้งหมดนี้ปรารถนาสิ่งใดที่ตนเองตั้งใจเอาไว้ อย่าเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติขอสิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ